พบกับผม วี เจ แวนวรวีปาลังสี ไอ จี แวนวอแล้วก็
สวัสดีครับผม วี เจ ป่านนันทวัฒน์ศรีวิวัฒน์ ไอ จี พี เอ อาร์ เอ็น หนึ่งแปดเก้าจุดห้า ครับผม
ในรายการเพิ่มรสเพิ่มรักเคล็ดลับฉบับชาววายรายการที่จะพาทุกคนมาพูดคุยถึงประเด็นปัญหาของชาว
เพิ่มรสเพิ่มรักเคล็ดลับฉบับชาววาย ครับ
LGBT อะไรที่มันฮิตอะไรที่มันเป็นเทรนด์นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้น้องป่านคืออะไร
ครับผม ผู้สนับสนุนครับผม
อ่า
กับ เพิ่มรสเพิ่มรักให้ถึงใจกับจอร์จเจลฟินทุกสัมผัสลึกถึงอารมณ์ สบายทั้งตัวคุณและเขาจอร์จเข้าใจคุณและ เอฟ ซี เอ็ม Supermax ครับพี่แวน
อ่าถือว่าทั้งกินทั้งทา
ครับผม
มีหมดจะแบบไหนครบเครื่อง
มีหมดครบ ครับผม
โอเคครับ วันนี้นะก็เป็นไงน้องปั่นก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงแรกถามกันดีกว่าน้องปั่น
ครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีนะครับก็ยังไม่ได้ติดโควิดนะครับผมก็ยังรอดถึงสามซีซั่นเอ้ยกี่ซีซั่นแล้วพี่แวนตอนนี้
อ่า พี่ว่าน่าจะสี่ห้าซีซั่นแล้ว
สี่โอ้ผมรอดทุกซีซั่นเลยนะครับผม
พี่ก็เหมือนกันน้องปั่นแสดงว่าเราเป็นบุคคลที่ไวรัสไม่ต้องการตัว
อ๋อ ใช่ครับผม
แล้วก็ถามนิดนึงน้องปั่นวัคซีนนี่กี่เข็มละ
ครับผมว่าไงครับ วัคซีนตอนนี้ผมสามเข็มครับผม
อ๋อของพี่ก็เป็นสี่เข็มเรียบร้อยก็
โอ้โห
ท่านผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองนะครับ
ครับผม
กินอาหารที่มีประโยชน์กินร้อนช้อนกลางล้างมือเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า
ครับ กลางล้างมือ ครับผม
เขาเรียกว่าช่วงการแพร่ระบาดก็เห็นเหมือนว่าจะแบบว่าเพิ่มขึ้นอีกแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าก็ต้องดูแลตัวเองกันนะครับทุกคนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรามาเข้าสู่ช่วงที่หนึ่งกับช่วงเพิ่มรสที่จะมา
ระวัง ครับ
พาทุกคนพูดคุยถึงปัญหาชาว LGBT ซึ่งประเด็นวันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะแปลกและ
อืม
ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนอ่าว่าเอ้ยมันมีแบบโลกเรามันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะอ่า
ครับ ครับผม อืม มาเรามาเริ่มประเด็นที่หนึ่งนะครับพี่แวน
ใช่ไหม มาประเด็นที่หนึ่งน้องปาน
ประเด็นที่หนึ่งนะครับ asexual ครับ asexuality นะครับอีกหนึ่งทางเพศนะครับของผู้ที่ไม่ฝักใฝ่ทางเพศครับผม
ครับเขาบอกว่า asexual นะครับหลายคนมาคิดว่าเมื่อพูดถึงการมีคู่ครองก็ย่อมมีเรื่องเซ็กตามมาเสมอไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามแต่เรื่องนี้ไม่ต้องเขาบอกว่าไม่ได้ถูกเสมอไปน้องป่านยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่สนใจเรื่องเซ็กอย่างผู้ที่เป็น
ครับผม
asexual หรือเป็น เขาเรียกว่า asexual นะครับ
ครับ
หมายความว่าอย่างไรการที่ไม่สนใจเรื่องเพศแบบนี้มันผิดปกติหรือไม่เราหาคำตอบได้จากบทความนี้น้องป่านว่ามันมีไหมคนที่แบบไม่ต้องการอะ
อ่าไม่รู้ว่าเป็นตัวผมหรือเปล่านะผมก็จริงๆผมก็ไม่ต้องการทางเพศมากเท่าไหร่นะเวลาผมอยู่บ้านผมก็จะค่อยเขาเรียกว่าช่วยตัวเองอยู่บ่อยๆเอาละครับ
โอ้ อันนั้นก็ต้องมีสิช่วยตัวเองอ่ะ อ่าก็คือแบบไม่อารมณ์คือไม่สนใจ
ครับผม เออเอ้ยผม
ปล่อยเชอร์ปล่อยชิลปล่อยเซอร์อะไรเงี้ย
อ๋อมีมีมีพี่แวนอย่างเช่นไปร้านต่างๆร้านเหล้าที่อ่าร้านชิลๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้สนใจฝักใฝ่ทางเพศอยู่แล้วนะครับผม
อ๋อ มาเขาบอกว่า asexual คืออะไรนะครับ asexual asexuality นะครับใช้อธิบายผู้ที่ขาดแรงดึงดูดทางเพศ
ครับ
หรือไม่ฝักใฝ่ในเรื่องทางเพศ asexual เนี่ยจัดว่าเป็นรสนิยมทางเพศอย่างหนึ่งน้องปาน
ครับ
เหมือนกับการเป็นเอ่อไบเอ่อ bisexual หรือการเป็นเกย์
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าการเป็นผู้ถือครองพรหมจรรย์นะครับไม่ได้เป็นพวกแบบ ท่านอ่าเขาเรียกว่าอะไรโยคีอะไรพวกนี้ที่ต้องถือใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับผม
ไม่ใช่พวกนั้นแต่แค่เขาแบบว่าเขามีความต้องการทางเพศต่ำบางคนถึงขั้นถึงว่าไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เลย
อืม เพศสัมพันธ์เลย ครับผม
ครับเขาบอกผู้ที่เป็น asexual นะครับยังคงมีอารมณ์ทางเพศและความต้องการเหมือนปกติแต่ ไม่มีความดึงดูดทางเพศและไม่ได้สนใจที่จะมีเซ็กไม่ว่ากับเพศไหนก็ตาม
ทางเพศ พี่แบนเป็นไหมแบบว่าไม่ดึงดูดทางเพศอ่ะ
โอ้โห ของพี่แค่เปิดรูปมาตอนเช้าก็ขึ้นแล้ว
เหรอ
เปิดมาเลื่อน ไอ จี หืมเคยปะเคยปะ แบบว่าเปิดมาเลื่อน
ของผม
ไอ จี บอกทำไมนี่มันหน้าอย่างวะ
ก็ก็สำหรับผมก็มีมีแต่ว่าเป็นบางคน
เลื่อน Facebook Facebook มาใช่ปะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็พี่ว่าเราไม่น่าจะใช่
มา
asexuality แล้วนะ
อะไรคืออะไร
<laughs> เราก็ไม่น่าจะใช่แบบพวกนี้ละที่เราอ่านมาเราน่าจะเป็นแบบคนละแนวพวกนี้เลย
อ่ะใช่ครับ ครับ
เราเป็นแบบพวกกับ กระเฮียนกระหือรือน้องปาน
<laughs> ครับมาเขาบอกว่าคนบางคนนะครับอาจจะให้การนิยาม asexual ว่ามีอยู่สองประเภทคือผู้ที่มีความต้องการทางเพศแต่ไม่ได้อยากมีเซ็กกับใครเป็นพิเศษและอาจจะช่วยตัวเองในบางครั้งครับผม
อืมก็มีหรือน้องผ่านเนี่ย
อ่าใช่อย่างที่ผมได้เกริ่นไปในแรกๆเลยที่ผมบอกพี่แวนว่าผมชอบช่วยตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมสองนะครับผู้ที่มีไม่มีความต้องการทางเพศเลยอย่างนี้เขาหมายความว่ายังไงครับ
อ่า อ๋อ คือไม่แข็ง
ผมไม่แข็งอย่างนี้ต้องใช้
เอส พี เอ็ม Super Max ใช่ไหม
ซูเปอร์แม็ก <laughs> ครับผม
ไอเขาบอกว่าเนี่ยผู้ที่ไม่มีความต้องการทางเพศอาจจะยังไม่ได้ลอง เอส พี เอ็ม Super Max ไงน้องปาน
ใช่ครับ
มันก็เลยแบบว่าไม่แข็ง
ไม่แข็งแล้วก็ไม่มีอารมณ์ด้วย
อ่า ใช่
ครับ
เพราะว่าอายบางทีอาจจะมีอารมณ์เหมือนไม่แข็งก็แบบทำเป็นพูดแบบเออนะ
อ่ะ ครับผม
เออ
มา
เขาบอกคนส่วนใหญ่ไม่จะคิดว่าผู้ที่เป็น asexual นั้นครับมีความผิดปกติบางอย่างกับร่างกายทำให้ไม่มีความต้องการทางเพศแต่ asexual นั้นไม่ใช่ความผิดปกติทางด้านการแพทย์น้องป่านดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องรักษาน้องป่าน
อืม รักษา อืม
แล้วเขาบอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเราเป็น asexual
ผมรู้แล้วนะพี่ที่พี่บอกว่าไม่มีทางรักษาเนี่ยผมมีทางรักษา เอ ที เอ็ม Super Max ครับ
เออนี่ไงก็เราพูดอยู่ทุกวัน
ใช่ครับ
เอส พี เอ็ม Super Max อ่ากินที่แบบว่า
อ่าถูกพี่แวน อ่ะปึงปังเลย
มันมาเลยอ่ะ
มาเลยยิ่งมีแบบส่วนผสม
ต้องปลดปล่อย
ทั้งแบบหลายๆชนิดเออ
หอยนางรมกระชายถั่งเช่าโอ้โหดีๆทั้งนั้น
ครับรวมอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะพี่แวน
ใช่มันมีเต็มเลยสิบเอ็ดตัวมั้งถ้าจะไม่ผิดถือว่าเฟี้ยวเลย
อ่า ครับ เฟี้ยวเลยคือแบบปึงปังแน่นอนเลยใช่ไหมครับพี่แวน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
มาน้องป่านเขาถามว่าจะรู้ได้ยังไงน้องป่าน เขาบอก asexual นั้นเป็นรสนิยมทางเพศอย่างหนึ่งดังนั้นจึงไม่มีวิธีการวินิจฉัยที่ชัดเจนและไม่มีการทดสอบที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณเป็น
ครับ
asexual หรือไม่แต่หากคุณสามารถตั้งคำถามกับตัวเองเพื่อทำการประเมินความต้องการของคุณแล้วดูว่าตรงกับลักษณะของคุณหรือไม่เรามาดูว่ามันเป็นยังไงดีกว่า
ครับ ครับ ครับผม
ถามตัวเองนะน้องปาน
อ่า
เราเราสองคนมาเริ่มถามตัวเองว่ามันใช่หรือเปล่าเขาบอกว่าคุณอาจจะถามตัวเองดังต่อไปนี้คุณเคยสนใจเรื่องทางเพศหรือไม่น้องปาน
ครับ อ่าผมเหรอ
เออเดี๋ยวพี่เป็นเดี๋ยวพี่เป็นคนประเมินให้เลย
อ่ะได้คือผมไม่ครับไม่อันนี้ไม่
อ่าต่อไปคุณรู้สึกอย่างไรกับการมีเซ็กส์ชอบไหมติดใจเปล่าอยากมีต่อไหม
รู้สึก เอ่ออยากมี
หรือว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้หรือยังไง
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับผม
อืมก็ถือว่าน่าสนใจ
ครับ
ต่อไปครับน้องปานเรื่องเซ็กส์สำคัญกับคุณไหม
เรื่องเซ็กส์สำคัญไหมสำคัญเป็นบางเวลาครับอันนี้พูดได้ไหมเนี่ยสำคัญเป็นบางเวลาครับผม
ได้เลยพูดไปเถอะชิวๆรายการเรา
ครับ สำ ครับผม
ต่อไปครับผม
ต่อเลยครับ
คุณมีเซ็กเพราะอยากมีหรือแค่เพราะอยากเพราะว่าคนอื่นบอกว่าต้องมี
<laughs> อยากมีครับอันนี้เพราะอยากมีด้วยตัวเอง
อ่า คุณอยากจะมีเซ็กกับคนที่คุณรักหรือเปล่า
อ่า อยากครับ
แล้ว
หรือว่าใครก็ได้ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ผิดไหมผิดไหมเนี่ย
เอออาจจะมี ไม่ผิดไม่ผิดเป็นรสนิยม
อ๋อไม่ผิด อ่าครับผม
แล้วสุดท้ายน้องปานเขาบอกคุณรู้สึกสนุกสนานกับการมีเซ็กส์หรือไม่
เอ่อรู้สึกสนรู้สึกสนุกครับรู้สึกสนุกมาก
เพลินเลย
เพลินเลยครับ
อ่าเขาบอกว่าคำถามเหล่านี้นะครับเป็นเพียงแนวทางในการตั้งคำถามกับตัวเองเท่านั้น
อ่า อืมไม่มีถูกไหม
ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคุณเป็น asexual หรือไม่
ครับ
คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องตายตัวสุดท้ายขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าดุลพินิจและการพิจารณาน้องปาน
อืม ครับ ต้องให้ท่านผู้ชมคิด
ก็คือ ก็คือเหมือนที่เราบอกไปว่ามันเป็นแบบว่านะ
ครับ
ทางเลือกอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบ
ทางเลือกจริง
มันเราเป็นได้ทุกอย่างใช่ไหม
ครับผม
จะเป็นตอนนั้นเป็นตอนนี้คือเราเปลี่ยนได้เหมือน transgender นะเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ใช่ครับ
คือ โลกสมัยใหม่น้องป่านเนาะ
ใช่ครับผม
มันมี เราก็อยากแบบมันมีความเป็นอัตลักษณ์เราไม่จำเป็นว่า อัตลักษณ์ของเราต้องเป็นแบบอย่างนี้เท่านั้นเราสามารถเปลี่ยนไปตามกาลเวลาและช่วงอารมณ์ได้ถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับพี่แวน
อ่า
มา ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ asexual นะครับ asexual ไม่ได้มีความหมายว่าไร้รักนะครับบางคนอาจจะคิดว่าการเป็น asexual นะครับไม่ได้สนใจเรื่องเพศก็หมายความว่าพวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องการมีความรักเลยแม้แต่น้อยแต่ในความจริงแล้วนะครับผู้ที่เป็น asexual นั้นนะครับ ไม่มีการดึงดูดทางเพศแต่ก็สามารถดึงดูดต่อสิ่งอื่นๆได้เช่น นะครับดึงดูดต่อความโรแมนติกครับสองนะครับดึงดูดต่อความสวยงามครับสามนะครับแรงดึงดูดทางกายสี่นะครับดึงดูดต่อความสัมพันธ์นะครับฉันเพื่อน ห้านะครับแรงดึงดูดต่ออารมณ์ครับพี่แวนนะครับความรู้สึกดึงดูดต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้ผู้ที่เป็น
อืม
asexual ยังสามารถมีความรู้สึกรักและผูกพันต่อผู้อื่นได้นะครับแม้ว่าจะไม่มีความสนใจในเรื่องของเพศเลยก็ตาม
ก็
ครับ
ใช่นะพี่ว่าจริงนะน้องป่านบางทีมันอันเนี้ยคือไม่สนใจเพศคือ
ครับผม
เรามีเขาได้มีสิ่งรสนิยมคล้ายๆกันเช่น
ครับ
ชอบทำนู่นเหมือนกันทำนี่เหมือนกันก็จะอาจจะ
อืม
กลายเป็นความรักได้แต่ก็เป็นความรักที่เราไม่ต้องจบลงด้วยการมีเซ็กซ์เสมอไปถูกปะ
ครับพี่แวน ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมความรักมันมันมันมีหลายหลายหลายแบบเราไม่สามารถแยกหรอกว่ารักฉันเพื่อรักฉันอะไรคือ
ใช่ครับ
มันคือความรู้สึกอยากผูกพันกับคนคนนั้น
ครับผม
ถูกไหม โอเคครับเขาบอกว่า ไม่ฝักใฝ่ทางเพศไม่ได้หมายความว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจว่าการไม่ฝักใฝ่ทางเพศหมายถึงการไม่มีอารมณ์น้องป่าน
ครับผม
แต่ ก่อนอื่นคุณต้องแยกแยะความแตกต่างระหว่างความใคร่และความต้องการทางเพศและแรงดึงดูดทางเพศน้องป่านถือว่าล้ำนะ
อือหือ ล้ำครับ
โอ้โห เขาบอกว่าแรงขับเคลื่อนหรือความใคร่เป็นสัญชาตญาณความต้องการที่จะมีเซ็กส์หรือได้รับการปลดปล่อยทางเพศไม่เกี่ยวกับอารมณ์ความชอบหรือความต้องการน้องป่านเหมือนเราอยากปลดปล่อยอะ
อืม ครับ
กิน เอส พี เอ็ม ไปแล้วมันพุ่ง
แน่แน่นอนนะครับ มีส่วนผสมหลายชนิดเลยใช่ไหมครับพี่แวนนะครับผมทำให้ปึงปังแน่นอน
อืม แล้วเขาบอกว่าความต้องการทางเพศเป็นความปรารถนาทางเพศต้องการที่จะมีเซ็กอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นความส่วนตัวหรือความสัมพันธ์หรือเพื่อเหตุผลอื่นๆคือมันมีหลายเหตุผลใช่ไหมการมีเซ็กส์เนี่ย
ครับมีหลายผลมากครับผม
แล้วต่อไปครับแรงดึงดูดทางเพศหมายถึงการพบใครสักคนที่คุณรู้สึกสนใจและอยากจะมีเซ็กส์ด้วย
อือหือ
คือมันมีมาหลายบริบท หลายอารมณ์แล้วก็ไม่มีเกณฑ์อะไรที่แน่ชัดในการตัดสินใช่ไหมน้องปัน
ครับผม ครับใช่ครับผม
เขาบอกว่าคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีแรงขับเคลื่อนทางเพศต่ำหรือรู้สึกไม่อยากมีเซ็กแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็น asexual ในขณะเดียวกันผู้ที่เป็น asexual เนี่ยก็เป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่ไม่มีความต้องการทางเพศอยู่แล้วหรือคือมีแหละแต่น้อยมากๆนานๆที่จะ
ครับ อืม
spark ติดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
แล้วเขาบอกว่า ผู้ที่เป็น asexual น่ะสามารถมีเซ็กได้หลายเหตุผลก็เหมือนที่เราบอกไปเพื่อตอบสนองความต้องการก็เหมือนคนทั่วไปแหละแค่เขาแบบเขาเลือกเวลาอาจจะ
ครับ
ก็คือ ก็นั่นแหละเหมือนคือความต้องการน้อยพูดอย่างนี้ดีกว่าอ่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับผม มา
asexual บางคนอาจจะไม่มีความต้องการทางเพศหรือแรงขับเคลื่อนเลยแม้แต่น้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใช่
อืม
asexual แต่อย่างใด
ครับผม
เป็นไงน้องป่านถือว่าความรู้แน่นปึกในช่วงนี้
ใช่ครับผม
ก็ก่อนที่เราจะจากในช่วงแรกกันไปเรามีหัวข้อ เอส เอ็ม เอส ให้ท่านผู้ชมมาร่วมแสดงความคิดเห็นในช่วงที่สองน้องป่านกับหัวข้ออะไรครับน้องป่าน
ครับ อ่า การเล้าโลมนะครับมีความสำคัญต่อการมีเซ็กซ์อย่างไรครับมาส่งเข้ามาใน
อืม
เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่หกแปด เก้าหกหกสอง ได้เลยนะครับผม
อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปช่วงที่ฟินในช่วงที่สอง
ครับ
เรามาพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนในช่วงเพิ่มรักนะครับ
เพิ่มรักครับ
แล้วพบกันในช่วงที่สองครับพักสักครู่ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนในช่วงที่สองนะครับกับช่วงเพิ่มรักนะครับ
ครับเป็น เพิ่มรักครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ชิลๆสนุกสนุกแล้วก็มีทะลึ่งทะเลนนิดๆกันหน่อยนะ
อ่า ครับพี่แวน
เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เขาพูดว่า ปัญหาเรื่องบนเตียงไม่ใช่ปัญหาดีเหมือนเป็นเคล็ดลับ
เคล็ดลับครับ
อ่าสอนสอนให้คำแนะนำนะครับแล้วก็
อืม ครับผม
ก็เหมือนแบบประเด็นเสียวๆใช่ไหมเสียวเสียว
ใช่ครับเรื่องบนเตียงแน่นอน
ถือว่า ได้ได้มีรอยยิ้มกันแน่นอนสำหรับช่วงนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกับอะไรน้องปาน
ครับผม เพิ่มรักเพิ่มรสกับจอร์จเจลนะครับฟินทุกสัมผัสลึกถึงอารมณ์ง่ายสบายตัวทั้งคุณและเขานะครับ จอร์จเข้าใจคุณและ เอส พี เอ็ม Supermax ครับผม
อ่าแล้วก็ทางตอนหลังเนี่ยเราจะมีอ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยใช่ไหมกับหัวข้ออะไรน้องปาน
ใช่ครับพี่แบน วันนี้นะครับกับหัวข้อ การเร้าโลมมีความสำคัญต่อเซ็กอย่างไรครับพี่แวน
อ่าส่งมาได้ที่เบอร์ สี่หกแปดเก้าหกหกสองนะครับผม
สี่หกแปดเก้าหกหกสองครับผม ครับ
มาน้องปาน
มาในช่วงที่สองนะครับเราจะมาพูดเรื่องบนเอ่อเคล็ดลับเรื่องบนเตียงที่เราได้เกริ่นไปในช่วงแรกใช่ไหมครับพี่แวน
อ่า
มาเรามาเริ่มประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับการเร้าโลมนะครับสำคัญและวิธีการกระตุ้นอารมณ์ให้คู่รักของคุณนะครับ
ถือว่าสำคัญมากนะการเล้าโลมก็เหมือนเช่นพูดถึงเปรียบเทียบเหมือนการกินอาหารน้องปานเรายังต้องมี
อืม อ่าใช่ครับ
appetizer เลยใช่ไหมต้องมีอาหารเรียกน้ำย่อยพอเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยก็ต้องมี
ใช่ครับ อ่า
main course ก็คือ เหมือนเล้าโลมเลยก็คือการเกริ่นเหมือนพูดเนี่ยก็ต้องมีเกริ่นนำถูกไหม
ครับ ใช่ครับผม
ทุกอย่างมันต้องมีแบบว่าเริ่มใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่จะมีโหมโรงก็ต้องมีอะไรเหมือนเราดูหนังก็ต้องมีดู
ดู teaser มันก่อน
โฆษณาเออเห็นนะคือทุกอย่างมันมันมีหมด
ครับผม ครับมา
เพื่อจะให้มัน perfect เนาะ
ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเล้าโลมนะครับการเล้าโลมนะครับเป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศครับเพื่อเตรียมความพร้อมทางร่างกายจิตใจและอารมณ์ก่อนมีเพศสัมพันธ์นะครับ
มาน้องปัน
กระบวนการนี้นะครับสามารถทำให้ร่างกายนะครับหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินนะครับฮอร์โมนเซโรโทนินนะครับและฮอร์โมน
โดพามีน
โดพามินนะครับผมที่เป็นสารในการสร้างความสุขนะครับและอาจจะทำให้คู่รักของคุณเนี่ยมีเลือดไหลเวียนนะครับที่อวัยวะเพศมากขึ้นนะครับร่างกายผลิตสารหล่อลื่นนะครับและช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ด้วยครับการเล้าโลมนะครับอาจเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับพวกเรานะครับเพราะอาจจะต้องใช้เวลาในการกระตุ้นนะครับ และทำกิจกรรมทางเพศนานกว่าอีกฝ่ายกว่าจะไปถึงจุดสุดยอดครับพี่แวน
ก็คือว่า เล้าโลมเนี่ยสำคัญเหมือนที่ได้
สำคัญมาก
บอกไปว่ามันมีฮอร์โมนหลายตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นออกซิโตซินฮอร์โมนเซโรโทนินหรือว่าโดพามีนซึ่งโดพามีนเนี่ยก็คือสารสื่อความสุขซึ่งมันจะหลั่งออกมาเมื่อเรามีความสุขน้องปาน
อ่า ครับผม
แล้วถามว่าเล้าโลมเนี่ยสำคัญยังไง มันสำคัญมากเพราะว่าบางทีเนี่ย การที่เราจะมี
คู่รักของเรามันไม่มีอารมณ์
ยังไม่ มันอาจจะมีแต่ยังไม่ถึงจุดที่แบบนึกออกใช่ไหมมัน
อ่ะ สุดสุดยอด
มันจะเหมือนเป็นกราฟเราต้องค่อยๆไล่กราฟขึ้นไปถูกไหมน้องปานเราจะมาแบบปึ๊บปับแบบปุ๊บปุ๊บลงอะไรไม่ได้
ครับ ครับผม เคยเคยไหมพี่แวนคู่รักของเราบ่นกับเราว่าเอ้ยทำไมไม่เล้าโลมก่อนที่แบบว่าจะมีเพศสัมพันธ์
มีบ้างน้องป่านก็คือตอนนั้นคือแบบว่าเขาก็ยังไม่เตรียมตัวเนาะเราก็ต้องมีแบบว่าอ่าเร้าโรมเช่นเหมือนที่เขาบอกอะไรอ่ะการจูบการเอ่อการนวลเนียการ
มีใช่ไหมครับ อ่ะครับ การจูบ
กอดการลูบไล้ก็สามารถกระตุ้นอารมณ์แล้วเวลาเรามีอารมณ์ถึงจุดขีดสุดเนี่ยมันก็จะทำให้เซ็กซ์เราดีขึ้นน้องปัน
นั่นแหละ ครับ ครับพี่แวน
เหมือนแบบว่ามันไม่แข็งใช่ไหมเหมือนมันไม่แข็งเหมือนบางทีเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
คู่ขาเราเนี่ยอยากจะมี something แต่เราไม่แข็ง
อืม
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่แข็งไม่ได้เกิดจากไม่ฟิตนะแต่ถ้าไม่ฟิตเนี่ยต้องใช้อะไรน้องปั่น
ครับ เอส พี เอ็ม Supermax ครับผ่ม
อาอันนี้ถ้าไม่แข็งจากไม่ฟิตต้อง เอส พี เอ็ม Supermax นะแต่ผมมันมันมันไม่แข็งเนื่องจากยังไม่มีอารมณ์น้องปั่น
ครับ อือหือ
แล้วก็มันก็ต้องมีการเร้าโรมนิดหน่อยใช่ไหม
ครับผม
แต่สำหรับพี่ก็อาจจะไม่นิดหน่อยอาจจะต้องใช้มี oral sex บ้าง
เออ ครับผม
อ่าถือว่าเป็นการเร้าโรมที่ดี
แต่แต่จริงๆถ้าถ้าเราไม่ใช้ oral sex อย่างเงี้ยพี่แวนผมแนะนำต้องจอเจลครับพี่แวน
อ่า อ่าใช่ค่ะไม่ต้องจอเจลด้วยไงแล้วสุดท้ายเนี่ยต้องจอเจลแต่ก่อนที่จะจอเจลมันก็ต้องเร้าก่อนให้มันแข็งก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับต้องจอเจลด้วย ครับ อ๋อเราเล้าก่อนใช่ไหมครับ อืมครับผม
มาครับเขาบอกวิธีเร้าโรมคู่รักน้องป่าน
ครับวิธีการเล้าโรมกระตุ้นอารมณ์คู่รักนะฝ่ายตรงข้ามนะสามารถปฏิบัติได้ตามวิธีเหล่านี้เลยนะครับผมวิธีที่หนึ่งครับพี่แวน
ใช้เวลาร่วมกันหรือหากิจกรรมร่วมกันเพิ่มความโรแมนติกนะครับ เช่น ชวนคู่รักเต้นทำอาหารนวดกระตุ้นความรู้สึกอาบน้ำด้วยกัน
อืม
เป็นไงน้องปาน มีชวนคู่รักเต้นนี่ก็เป็นถึงเขาก็ถือว่าเป็นวิธีที่ สำหรับพี่นี่ถือว่าแปลกอยู่นะแต่ว่า
ครับผม
บางทีอาจเออใช่มันไม่แปลกหรอกพี่นี่แหละเข้าใจผิดก็คือ
ครับ
ชวนคู่รักเต้นเหมือนเพลงโรแมนติกใช่ไหมน้องป่านบางทีในหนังฝรั่งเราเต้นลีลาใช่ไหม
ครับผม ครับ
เคยเห็นไหมนี่บอกว่าเป็นเพลงโรแมนติกเต้นลีลากันสองคนในบ้านแล้วก็จิบไวน์สร้างบรรยากาศ
เคยเคยครับ อืม โรแมนติกมาก
แล้วก็ใช่แต่แบบว่านึกออกใช่ไหมเปิดเพลงดีๆจุดเทียนหอมอยู่ในห้องบรรยากาศดีๆเปิดเพลงเต้นลีลาโอบกอดลูบไล้มันก็เหมือนเป็นวิธีการเล้าโรมอย่างหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ แต่ แต่ถ้าพี่แวนเห็นผมเต้นเนี่ยพี่แวนพี่แวนต้องบอกเลยว่าพี่แวนหมดอารมณ์อย่างแน่นอน
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> คือจะเต้นอ่าลีลาเนี่ยคือเหมือนผมใส่จังหวะใช่มันมันเหมือนก็ไม่เป็นแต่ว่าเราดูตามใน
ไม่เป็นเลย
YouTube อย่างเงี้ยพี่แวนคือเต้นไปเหมือนแบบอะไรแบบมันร่างกายแบบมันไม่พร้อมอะพี่แวนเออครับเหมือนหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้
อื ม อ่าพี่เข้าใจพี่เข้าใจคือลีลาก็มีความยากของมันอยู่เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วทำอาหารแล้วน้องป่านคิดว่ายังไง
ทำอาหารเหรอครับ
ก็น่ารักดีนะ
ก็น่ารักดีนะครับในครัว
อ่าโอ้โหในครัว
<laughs> คิดถึงอะไรเนี่ย
แล้วก็นวดเขาก็บอกโอเคแต่สุดท้ายที่ขัดนั่นคืออาบน้ำด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับผม
มันก็เหมือนแบบนึกอะไรนะเหมือนลดความเคอะเขินไปชำระใช่ชำระสิ่งสกปรกก่อนที่จะไปลงสังเวียน
ชำระสิ่งร่างกาย อ่า ครับผม
อ่า ครับผมต่อไปครับวิธีต่อไปเขาบอกว่าสัมผัสร่างกายให้ทั่วด้วยการกอดจูบหรือลูบไล้ผิวโดยเฉพาะบริเวณหลังคอหลังใบหูทวารหนักเนื่องจากอวัยวะอวัยวะนะครับเหล่านี้มีเส้นประสาทอาจช่วยกระตุ้นอารมณ์ได้หากคู่ขาต้องการกระตุ้นอารมณ์เราอาจสัมผัสบริเวณจุดเสียว
อือหือจุดเสียวอยู่ตรงไหนครับพี่แวน
ก็ที่เขาบอกนะเป็นหลังหูหลังคอทวารหนัก คือ มันก็มีหลายจุดบางคนอาจจะเป็นจุดเสียวบางคนอาจไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
น้องปั่นแบบบางทีแบบบางคนเคยมาจูบแถวท้องน้อยเคยโดนไหมแบบแถวนี้
อ่ะใช่
อ่ามันเสียวนะ
เสียวครับแต่บางคนเนี่ยชอบตรงหู
อ่าก็ ใช่บางคนชอบตรงหูบางคนชอบให้ดูดคอหรือบางคนชอบให้ดูดนม
อ่า ครับ ใช่ครับ
อ่ะใช่ปะ
ใช่ครับความเสียวก็แตกต่างกันไปนะพี่แวนเนาะแล้วแต่รสนิยมทาง
มันก็มีแบบ อ่า
ทางทางของท่านผู้ชมเองเลยกัน
คือก็นั่นแหละครับก็เป็นวิธีหนึ่งครับว่าเราต้องเรียนรู้คู่ขาของเราด้วยว่าเลือกจูบส่วนไหนเขาชอบเขาไม่ชอบนะก็
ครับ
ถือว่าต้องเรียนรู้แล้วก็เป็นมันเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์นะน้องป่านเนาะ
ครับผม
ก็คือเราต้องฝึกต้องมีประสบการณ์อะ
ครับ
มาวิธีต่อไปน้องป่าน
เราอาจจะใช้เวลานานกว่านะครับกว่าจะกระตุ้นให้มีอารมณ์ได้นะครับและไปจุดไปถึงจุดสุดยอดนะครับได้ยากจึงควรใช้เวลาในการเร้าลมและสัมผัสสักพักนะครับอย่างไม่เร่งรีบจนเกินไป
อ๋อก็คืออย่าไปรีบลูบ
อย่าไปรีบใช่ครับ
ใช่ไหมไม่งั้นมันกลายเป็นนวดใช่ไหมลูบ
ครับผมอย่างเช่นในการที่อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรดูดคอจูบคอถ้าเราไปรีบก็อ่ะถ้าดูดคอเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาใช่ไหมครับพี่แวนแต่ถ้าเราคือถ้าเราแบบรีบกันไปแล้วก็
อ่าดูดคอจูบคอ
อะไรประมาณจุ๊บอ่ะ
บางที อย่าไปตะบี้ตะบันดูดด้วยมันบางทีมันเป็นรอยแดง
อ่ะ อ๋อเหรอครับ
เคยไหมเคยโดนไหมโดนดูดคอเป็นรอยแดงน่ะ
เคยครับทำไมถึงทำยังไงถึงจะไม่ให้แดงครับพี่แวน
ก็ไม่ให้ดูด
ก็ไม่อ๋อ
<laughs> ไม่รู้
โอ้โหแก้ง่ายๆพี่แวน
อันนี้พี่ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
มันต้องป่านคิดว่าไงเอาเหรียญขูดเหรอแดงแล้วเหรียญขูด
อ่าใช่มีคนบอกว่าเอาเหรียญขูดเอาสแตนเลสที่แบบ
อันนี้คือทำเคยทำมาแล้ว มันต้องเป็นสมัยเรียนแน่นอนดูจากทรงแล้ว
<laughs> โอ้แพ้ทาง อ่าใช่ครับผมสมัยเรียนแล้วนะฮะ
โอ้โห ครับเขาบอกต่อไปน้องป่าน หากมีอาการที่จุดเสียวของเราแห้งจนเกินไปก็ควรใช้สารหล่อลื่นและคือสารหล่อลื่นเนี่ยพูดทุกวี่ทุกวันคืออะไรน้องป่าน
อ่ะ จอเจลครับผมฟินทุกสัมผัสลึกถึงอารมณ์นะครับสบายทั้งตัวคุณและเขา
อ่าฮะถือว่าครบแล้วถ้าไม่แข็งนะน้องป่าน
นะครับ ถ้าไม่แข็งต้อง เอส พี เอ็ม Supermax ครับผม
ถือว่าทางเราเนี่ยตอบโจทย์เลยเรื่องพวกนี้
ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับผม
อ่าถือว่าสายตรงเลย
ครับผม
มาครับเขาบอกว่าการเตรียมความพร้อมก่อนเร้าโรมเร้าโรมก็มันมีเตรียมความพร้อมด้วยเหรอ
ครับ
มันก็ต้องมีเนาะ
ก็ต้องมีครับพี่แวน
มามันคืออะไรวิธีเหล่านี้
ครับ
เขาบอกว่าวิธีเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้การเล้าโลมและการเตรียมความพร้อมก่อนมีเพศสัมพันธ์มีมีประสิทธิภาพมากขึ้นน้องปาน
อือหือ
มี effective มากขึ้นเป็นยังไงล่ะ
ครับ
เรามาดูดีกว่ามันคืออะไรหนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหมั่นออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจและหลอดเลือดที่อาจจะทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลงน้องปาน
อือหือ
ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย รับประทานอาหารเนี่ยก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกใช่ไหม
ครับ
ซึ่งถ้าเราแข็งแรงเนี่ยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะย้ำนะที่มีประโยชน์เนี่ยจะทำให้สมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยมันดีแล้วถามว่าอาหารอะไรที่มีประโยชน์ล่ะก็ต้องเป็น
ใช่ครับ
เอส พี เอ็ม Super Max
เฟมซูแม็กใช่ครับพี่แวน
เพราะว่า เขารวมไว้แล้วไง
อ่าใช่
อาหารที่มีประโยชน์ต่อสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
ครับผม
รวมจบอยู่ในเม็ดเดียวก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
ครับผม
ของดีมีประโยชน์แน่นอนนะครับ
ครับ
ต่อไปน้องปาน
สองนะครับสื่อสารพูดคุยเกี่ยวกับความต้องการทางเพศของคู่รักครับเพราะการพูดคุยเนี่ยเรื่องเพศนะครับอาจจะช่วยเพิ่มความเข้าใจและทำให้มี มีอารมณ์ทางเพศสัมพันธ์แบบราบรื่นเลยครับพี่แวน
ก็เหมือนที่เราได้คุยกันไปก่อนนั้นเนาะที่ว่าเราต้องถามเขาก่อนถามคู่เขาว่าชอบจุดไหน
ครับ ครับผม
อะไรยังไงก็เหมือนเนี่ยก็เป็นการพูดคุยเรียนรู้เนาะ
อืม ครับผม
มาครับน้องปานเขาบอกว่าสุดท้ายนะครับใช้อุปกรณ์ช่วยกระตุ้นหรือเรียกว่า sex toy น้องปาน
โอ้โห
เคยใช้ไหม sex toy
เออไม่เคยครับ <laughs> ครับ
ก็ แล้วแต่ความชอบเนาะ
แล้วแต่ความชอบครับ
อ๋อยังไม่ท้ายสุดครับมันมีอีกสามวิธีครับเขาบอกว่าเปลี่ยน เขาเรียกว่าสำหรับผู้ชายที่อวัยวะแข็งตัวยากอาจรับประทานอาหารเสริมหรือสมุนไพรช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและอวัยวะแข็งตัวได้นานขึ้นคืออะไรน้องปาน
เอส พี เอ็ม Super Max ครับผม
โอ้โหตรงจุดตรงใจ
ตรงจุดจริงๆนะครับผมมา
มาเราก็มีเคล็ดลับพอหอมปากหอมคอนะเรามาดูที่เอส
ครับพี่แวน
เอ็ม เอส กันมั่งดีกว่าน้องปาน
อ่าครับผม
เขาบอกว่า
พี่เราไม่เป็น
พี่เราไม่เป็นเดี๋ยวหนูสอนพี่เอง
เดี๋ยวหนู เอ
โอ้โหอันนี้คือแบบว่าสายบู๊เลย
ย สายบู๊เลย
และอันนี้แหละครับน้องปาน
มา การเล้าโลมมันทำให้รู้ถึงลีลาบนเตียงนะว่าจัดจ้านไหม
อืมก็แสดงถึงประสบการณ์นะเพราะว่า
โอ้โห ครับไม่
หงโรงไง
ครับไม่เล้าโลมเรื่องเรื่องบนเตียงก็ไม่อยากคิดเลยอุ้ยถ้าไม่
คือ มันสำคัญนะน้องป่านที่บอกว่ามันทำให้อารมณ์มันมันเออเขาเรียกว่าอะไรมันเสถียรมันไปได้เรื่อยๆเนาะ
สำคัญมาก ใช่ครับ มา
ก็
ถ้าไม่เล้าโลมรู้เลยว่าไม่เด็ดโอ้ยอย่างนี้เขารู้ได้ไง
ก็นั่น ต้องไปลองละต้องแล้วลงละ
อะไรชอบน้องป่านกับพี่แวนมากโอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ มาน้องป่านเวลาของเราสองคนก็ใกล้หมดลงแล้วเหมือนเดิมตามเคยครับเรามีแคปชั่นกวนๆมาฝากน้องป่าน
อ่า ครับผม ครับ
คืออะไร
ร่างกายต้องการเตียงพื้นที่เตียงก็ต้องการเธอเอ้ย
โอ้โห ถือว่าแอบเขาเรียกว่าหยอดนิดๆหยอดนิดๆนะครับโอเคครับก็พอสนุกสนานกันเนาะวันนี้
หยอดนิดๆครับ ครับผม
โอเคเวลาของพวกเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับติดตามพวกเราใหม่ได้วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ครับเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม
ใช่สามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
หรือติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube Facebook TikTok นะครับ Maya Hot News ครับผม
อืมโอเคครับเวลาของพวกเราสองคนก็หมดลงแล้ว
ครับ
แวนกับป่านก็ขอตัวลาไปก่อนพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ